จากเกมแอคชั่นผจญภัยสุดมัน จนนำไปสู่การสร้างหนังที่เหล่าแฟนๆรอคอย Uncharted จากทีมผู้พัฒนาเกม Naughty Dog และจัดจำหน่ายโดย Sony ให้สำหรับเครื่องคอนโซลอย่าง PlayStation Uncharted คือเกมแอคชั่นผจญภัยหาสมบัติ โดยผ่านตัวเอกที่มีชื่อว่า Nathan Drake โดยกลิ่นอายต่างๆของเกมจะมีความรู้สึกคล้ายๆกับหนังผจญภัยรุ่นใหญ่อย่าง Indiana Jones ซึ่งผลตอบรับของเกม Uncharted ทั้ง สี่ ภาคก็ถือได้ว่าประสบความสำเร็จ และยังได้รับรางวัล Game of the Year มาอีกด้วย ในปีนี้เราจะได้เห็น Uncharted ในรูปแบบจอเงินกันแล้ว ซึ่งกว่าจะได้ดูกันเนี่ยก็เปลี่ยนผู้กำกับมาหลายต่อหลายคนเลยทีเดียว จนสุดท้ายก็ได้รูเบน เฟลเชอร์ ซึ่งผ่านการกำกับภาพยนตร์อย่าง Venom และ Zombieland โดยนักแสดงที่จะมารับบทเป็นนาธานเดรกก็คือทอมฮอลแลนด์หรือผู้ที่รับบทเป็นปีเตอร์พาร์เกอร์ใน Spider-Man ประกบคู่กับนักแสดงรุ่นเก่าอย่างมาร์ค วอลเบิร์กจะมารับบทเป็นวิกเตอร์ เซนิแวน เรื่องราวจะออกมาในรูปแบบไหน ก็ต้องคอยติดตามกันต่อไปใน Uncharted ทุกคนคิดเห็นยังไงกับหนังเรื่องนี้สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ